เมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาสั่งสอนคนร้ายแต่ว่ากลายเป็นว่าสังคมก็บอกเฮ้ยแรงเกินไปหรือเปล่าเพราะเตะพักเนี่ยนะฮะเหมือนกับเข้าที่บริเวณคอลองดูสักนิดนึงนะฮะเปิดภาพขึ้นมาหน่อยฮะ
ค่ะ ไปไหม อืม การคอ บางคนก็บอกว่าเป็นศาลเตี้ยหรือเปล่านะคะผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ที่เก้าอี้ค่ะแล้วก็คนที่ไปลงโทษเขาเนี่ยเป็นผู้เสียหายที่ไปจับโจรเอาไว้ได้นี่คว่ำเลยเพจนักเลงมือถือสำนักงานใหญ่นะคะ
ล่วงยังเนี่ยล่วงไปแล้วเหรอไหนดูไม่ทันเอาใหม่ดิ
ล่วงแล้วค่ะล่วงแล้วเอาอีกที
โอ้โห คือคุณผู้ชมฮะถ้าเตะเข้าก้านคอจริงมันมีโอกาสตายได้นะฮะแล้วประเด็นคือถามว่าพี่ไปโกรธอะไรมาคือเขาเนี่ยเปิดร้านขายมือถือ
ใช่ค่ะ
แล้วโจรมาไปปลอม เฟซบุ๊ก เขาฮะแล้วไปหลอกขายมือถือคนอื่นเดินไม่ไหวเลยนะฮะ ดูดูฮะเหมือนเขย่งเลย อ่ะพอแล้วนะฮะประเด็นก็คือว่ามีคนเสียหายเยอะมากคนที่โดนหนักสุดเนี่ยคือ สองหมื่น บาทล่าสุดวันนี้เราไปเจอกับทางด้านของเจ้าของบริษัทเลยนะฮะคุณพร้อมพันธ์
พร้อมพัน
คุณพร้อมพันธ์บอกผมก็ตามหาสินี่คนนี้เลยฮะที่เตะจนกระทั่งโจรคลานเนี่ยนะฮะเพราะบอกว่ามันไปหลอกคนอื่นมันปลอม เฟซบุ๊ก ผมแล้วเทียบไปหลอกคนนู้นคนนี้แล้วสุดท้ายเจ้าตัวเดือดร้อนเพราะอะไรไหมฮะผู้เสียหายก็ต้องตามหาคนนี้ถูกไหมฮะว่าเฮ้ยโกงเขาเหรอจนในที่สุดเขาก็เลยบอกเขาต้องล่าโจรเองถ้าจากในคลิปเนี่ยพอเขาล่าจนเจอเขาก็บอกอ่ะ
ใช่ค่ะเอาเงินคืน
จัดการจะยังไงดีมาเจอกันคือมีสองอย่างคือให้มีการเลือกด้วยถูกไหมฮะมีสองทางคือหนึ่งนำตัวส่งตำรวจนะฮะ
อืม สอง
กับอีกอันหนึ่งก็คือให้เขาลงโทษ
ลงโทษเอง
ปรากฏว่าโจรบอกพี่ลงโทษผมเถอะผมยังลูกเล็กเขาก็เลยลงโทษอย่างที่เห็นคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าหลังจากเตะเสร็จเนี่ยนะฮะถามจริงว่าอันนี้ยังเลยนะฮะ เขาบอกว่าเขายั้งเท้าไว้หลังจากจบคลิปเกิดอะไรขึ้นเพราะเห็นโจรคลานหลังจากจบคลิปเนี่ยผมให้เขามานั่ง
คุยกัน
ผมหาน้ำให้เขากินมีการขอโทษกันสองฝ่ายแล้วก็ปล่อยกลับบ้านซึ่งผมยังบอกคนร้ายว่าหากไม่มีงานทำตกงานมาทำงานกับพี่นะมาเปิดหน้าร้านทำงานได้อย่าไปหลอกชาวบ้านเขาเลย คุณผู้ชมรู้ไหมฮะคือตอนแรกพอคลิปมันออกไปเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ร้านแย่กว่าเดิมอีกคนด่าใช่ไหม
เออแต่ว่ามีคนเป็นห่วงด้วยแต่ก็มีคนด่าด้วยบอกทำแบบนี้เราผิดกฎหมายหรือเปล่าเราไปเตะเขาขนาดนี้นะคะ
เออ
ก็เขาใช้ชื่อผมใช่ไหมเขาใช้รูปผม เขาเวลาเขาเห็นสมาชิกคนใดคนหนึ่งก็ตามเนี่ย โพสต์หาโทรศัพท์มือถือ โพสต์ขายโทรศัพท์มือถือหรือว่าอาจจะไม่มีขายไม่ได้หาอะไรเลยแต่เป็นสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มที่ผมดูแล เขาจะทักไปในแชทส่วนตัวครับไปเสนอขาย ก็เข้ามาครับผมแล้วก็มีการพูดคุยตกลงกันนะครับผมก็ให้คำตักเตือนไป นะครับว่าโอเคอย่าทำอีกนะ พอแล้วนะมันมันเสียหายนะ แต่ก็เท่านั้นแหละฮะ ไม่ได้คุยกันไม่ได้ฟังกันเลย ยั้งครับต้องบอกเลยว่ายั้ง ผมกลัวว่า เขาจะน็อกเขาจะคอหักเขาจะตายไปอันเนี้ยผมจะซวยของผมเองหลังจากคลิปตัดไปอะนะ เขาก็ได้ให้นั่งก็ให้นั่งก่อน ให้นั่งพักก่อนประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีหรอก แล้วก็คุยกันนะครับคุยกันอีกครั้ง
คือเจ้าตัวบอกว่าเอาจริงตอนนี้เนี่ยนะฮะถ้า feedback กลับมาผลกลับมาเนี่ยตอนนี้สำหรับยอดขายไม่ค่อยเท่าไหร่แต่อาจจะมีคอมเมนต์เรื่องห่วงว่าพี่พี่จะติดคุกหรือเปล่าพี่ไปเตะเกิดเขาตายเจ้าตัวก็เลยยืนยันว่ายั้งแล้วถูกไหมฮะแต่ก็ต้องนึกถึงร้านเขาด้วยนะฮะเพราะเวลาเขาสร้างกลุ่มขึ้นมาปรากฏพี่ไปแอบอ้างถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ปลอมไง ปลอมหน้าเพจ แล้วก็ไปหลอกคน แล้วก็เอาเงินไป สุดท้ายเขาก็ต้องไปล่าคืนผู้เสียหาย
เอ๊ะมันเหมือนกับกรณีอะไรนะฝ้ายที่ก่อนนี้เราเคยนำเสนอไปอะ
ที่ปลอมเฟซบุ๊กใช่ไหมคะ
เออเออที่
แล้วก็ทักเข้าไปกลายเป็นว่าผู้เสียหายใช่สวมรอยเออ
สวมรอยไปซื้อเอง นี่ฮะ มันก็คล้ายๆกันเนี่ยนะครับผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเวลาท่านติดต่อเพจไหนอันนี้เป็นข้อเสนอแนะท่านต้องคุยกับเจ้าของเพจนั้นโดยตรงนะฮะแต่มันก็จะมีโจรปลอมเพจขึ้นมาเนี่ยทำให้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือ เราอะต้องทักก่อน ทักเพจก่อน
ใช่
ไม่อย่างนั้นพวกมิจฉาชีพอะจะใช้จังหวะที่เราไลฟ์สดและซื้อของอะค่ะ
เออ
ทักเราเข้ามา
แล้วมันก็จะไปปลอมเพจของพี่เขาให้เหมือนแล้วมันก็ทักเราก็คิดว่าอ๋อเราซื้อกับคนนี้จริงๆไม่ใช่เราต้องทักไปที่เพจนั้นก่อนแล้วต้องให้เพจนั้นตอบเท่านั้นจากแค่เพจเดียวนะฮะจะได้ไม่โดนสวนสวมรอยอ่ะคุณผู้ชมฮะขอพักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ารีบกลับมาฮะ
ใช่ อืม อืม ต้องทักก่อน ค่ะ ค่ะ